อานิสงส์สร้างวัด สร้างพระธาตุ ได้บุญอย่างคาดไม่ถึง เรื่องเล่าจากพระอาจารย์เปลี่ยน เมื่อนิมิตเห็นเจ้าเมืองเชียงแสน อัศจรรย์อำนาจจิตพระป่า อานิสงส์สร้างวัด สร้างพระธาตุ ได้บุญอย่างคาดไม่ถึง ประสบการณ์ธุดงค์พระอาจารย์เปลี่ยน เห็นชีวิตหลังความตายของเจ้าเมืองเชียงแสนผู้สร้างพระธาตุจอมกิติ เมื่อคราวที่พระอาจารย์เปลี่ยน เห็นว่าที่วัดถ้ำผาจมอยู่กันหลายองค์ ภาวนาไม่สะดวก จึงคิดจะไปภาวนาที่ดอยตุง แล้วเปลี่ยนความตั้งใจ มุ่งไปที่วัดพระธาตุจอมกิติ อำเภอเชียงแสน ซึ่งท่านมหาชิตเป็นอธิการอยู่ ในขณะนั้น วัดพระธาตุจอมกิติมีศาลาหลังหนึ่ง และมีกุฏิอยู่ข้างล่างสองหลัง ตอนค่ำทำวัดสวดมนต์กับพระเณรที่อยู่ในวัดแล้ว ทำสมาธิอีกสามสิบนาที แล้วกลับมาสวดมนต์และนั่งสมาธิต่อที่กุฏิ พอเวลากลางคืนก็จะขึ้นไปนั่งสมาธิข้างบนที่เจดีย์ ท่านพระอาจารย์เปลี่ยน สังเกตว่าบนฐานเจดีย์ตรงทางเดิน แลดูสะอาดเกลี้ยงเกลา ทั้งๆที่ไม่มีใครไปทำความสะอาด พระอาจารย์เปลี่ยนคิดจะทดสอบบางสิ่งบางอย่าง จึงขึ้นไปบนพระธาตุจอมกิติสี่วัน ทุกวันจะจุดเทียนทั้งสี่ทิศ และนั่งขวางทางประตูทุกวัน เพื่อพิสูจน์ว่า มีพวกเทพผ่านเข้ามาทางข้างๆ ของทั้งซ้ายและขวาท่านจึงขยับไปนั่งติดกับกำแพง ไม่ขวางประตู เทพที่มากราบไหว้พระเจดีย์นั้น มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ไป และมาจากที่ต่างๆกันทั่วสารทิศ การแต่งกายจะแต่งกายเหมือนกันทั้งหมด ตามกลุ่มของตนที่มา กลุ่มหนึ่งจะใช้สีหนึ่ง สามารถสอบถามได้จากหัวหน้าเทพที่พามา กลุ่มนี้มาจำนวนเท่าใดพระอาจารย์เปลี่ยน จะขึ้นไปที่เจดีย์ตอนห้าทุ่ม พอสองยามก็จะกลับไปจำวัด ตีสามจะกลับขึ้นไปไหว้สวดมนต์ตรงทิศเหนือของเจดีย์ซึ่งมีพระประธานอยู่ในเรือนไม้ หลังคามุงแฝกจนรุ่งเช้า บางครั้งจะสวดบทปาติโมกข์และสวดบทธรรมจักรทุกครั้ง สังเกตว่ามีเทวดามาคอยนั่งฟังอยู่ข้างหลังท่าน เมื่อเทพจะมาเยือน ยกมือพนมไหว้แล้ว นั่งลงพนมมือ เวลาจะกลับ จะยืนลอยขึ้น แล้วก็ก้มพนมมือไหว้ พวกเทพจะไม่กราบเวลานั่ง เทพผู้ชายจะนั่งข้างหน้า นางฟ้าจะนั่งข้างหลัง ในเวลากลางวัน ท่านไปนั่งปฏิบัติธรรม อยู่บริเวณที่เรียกว่าบ่อน้ำทิพย์ จึงเห็นชัดเจนว่า พวกเทพที่รักษาเจดีย์และพระธาตุเป็นเทพชั้นรุกขเทวดา นอกจากนั้น ท่านยังได้นิมิตว่า ท่านแสนฟ้าหลวง ซึ่งเป็นเจ้าเมืองเชียงแสน เป็นผู้มีจิตศรัทธา สร้างวัดพระธาตุจอมกิติ เมื่อสวรรคตแล้ว ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพ รับความสุขอยู่ในชั้นดาวดึงส์เรื่องราวทั้งหมดข้างต้นที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ